โอเคครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Gaming Cast กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นน้องลินกันนะ วันนี้เราจะมาเล่นน้องลินสายตีไวนั่นเอง คือแบบเช็ดเลือดไวนะ ก็ Save the Best กับไม่อ่อนข้อไปนะ อีกสอง perk นี้ก็เป็น perk แบบ เอาไป กันนิดนึง ในน้องลินนะ ก็วันนี้เราจะไปกดโซโล่กันไม่ใช่ละมันก็ต้องโซโล่อยู่แล้วป่าวะฆาตกรเนี่ย อ๋อกดดีกว่า งั้นเราก็ตัดเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่าไปท่านผู้ชม โอเคนะท่านผู้ชมก็เจอด่านแล้วนะ เจอด่านน้องลินไม่ไม่ด่านอะไรด่านร้านเก็บของเก่าน้องลินซะแล้วเอ้ย มีคนเอาไม่อดควรมาว่ะ ชิวจ้าตานี่ น่าจะอยู่บ้านใหญ่กันวะเฟดไปเลยดีกว่าวะ โอ้ยเป็น ไอ้นี่ไงเจอละรอยเท้า วิ่งวับไฟฟ้าวิปริตทันได้อะไรครับเนี่ย แล้วแล้วเราหายไปไหนวะ เฮ้ย อ๋ออ๋อนั่นไง คิดนึกว่าขโมย อ๋อ เกมไวจัด เอ้ยทำไมอย่างนี้ อยู่เครื่องนู้นไปเครื่องนู้นแล้วกัน เงี้ยเงี้ยเงี้ยไปเลยแล้วกัน เมื่อกี้เห็นอยู่มาเครื่องนี้ หรือเปล่าวะ หรือว่าตากูฝาดวะ หรือว่ากูกูเดาไปเอง น่าจะเดาไปเอง กลับดีกว่า นี่ไง มาทางนี้จริงด้วย ตาฝาดเองหรือนี่ ใช่ ใช่ ใช่ลากหัวป่ะเดือน โอเค อันนี้ไม่เอา หันหน้าหนีดีรออะไร เป็นขาแมงมุมไม่เอาไม่เล่น ครับหนึ่งทีไป อุ้ย เป็นไม้ไว้ด้านหลังแล้วหนึ่ง ตายยากไปแล้ว ฟันไปหนึ่งที แหลกด้วย frame rate กูดับปะนี่ เกมไวจัดซ้ำซ้ำคนเดียวเลยเออ แขนเสร็จแล้วมันปั่นไฟแถวไหนกันอีกวะ ผมว่าต้องมีสิทธิ์ต้องต้องไปทืบอ๋อเอ๊ะเหมือนจะมีคนวิ่งมาช่วยแฮะ หรือเปล่า อาจจะไปช่วยแล้วก็ได้ผมว่า นะ นี่ไงไปช่วยแล้วจริงด้วย หนึ่งที โอ้โห ไกลไหมล่ะ จะได้ใช้ไม่หนี ไอคนนี้แม่งก็มาช่วยอย่างเดียวเลยนี่ ต้องทืบหน้าต่างตรงนี้วะท่านผู้ชม อืม อารมณ์ดีจังวะกูนี่ ตืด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  ช่วยเสร็จแล้ว ก็ไปซ้ำดีรออะไร เสร็จแล้วหนึ่งเครื่องท่านผู้ชมแต่ก็ใกล้ตายแล้วหนึ่งคนนะ น่าจะฉีกมาทาง ขวาซ้ายเหรอเออซ้ายจริงด้วย ในปั่นเครื่องนั้นต่อเลยนะท่านผู้ชมก็แบบ ไม่ปั่นวะ ปั่นนี่ อุ้ยอืดอืดอืดรัวๆเลย เดวิดคิงปั่นไฟเหรอก็ถือว่าโอเค เหมือนแบบรีเซ็ตแทงหลัง ให้หายไป ตายยาก อุ้ยไม่ถึงว่ะจบเลย อุ้ยแหลก เรียบร้อยโดนหลอก ตายหนึ่งตายหนึ่งแต่เสร็จไปสองเครื่องว่ะท่านผู้ชม คุ้มไหมวะ แขวนข้างนอกเลยดีกว่าจะได้รีบแบบพุ่ง น่าจะปั่นไฟ เออเออเห็นละปั่นตรงนั้นหนึ่งคนนะ อุ้ยแสงแม่งเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างจังวะ หายไปไหนวะเมื่อกี้มันก็ยังอยู่ตรงนี้นี่วะวิ่งไปแล้วเหรอ วิ่งไวไปแท้ อ๋ออ๋ออ๋อเสร็จเครื่องนั้นแล้วโอ้เกมไววะนี่ หาคนไม่เจอแต่ปั่นไฟกันไวมากนะคุณผู้ชม เอาขวาละเออใช่เอาขวาละอ๋อเกวนตินด้วยเกวนตินเปล่าวะถ้าจะไม่ผิด ตื้อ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  บ้านไม้บ้านเล็กไปแล้ว ไม่เฮ้ยเฮ้ย ไลท์เหรอเฮ้ยไลท์เหรอ เมื่อกี้ตกใจไอ้เหี้ยนึกว่านึกว่าโปร ความจริงเป็นไลท์เออ ลงไปชิวๆ เก็บคนแรกถือว่าไม่ค่อยไวนะ ซ้ำแต่คนเดียวหาคนอื่นไม่เจอเอาจริงหาคนอื่นไม่เจอเลย Target mark ละตอนเนี้ยต้อง mark ละ ไม่จะออกขวานิดนึงตรงนี้ หาไม่เจอได้ไงเออเอาจริง มีที่หลุดฮุกนะ ผมหาไม่เจอจริงๆนะเอ้ยเจอละ หนึ่งทีไป ชีสเลื่อนแบบช้าๆ โอ้ยท้อ ไม่ได้เก็บครบแปด stack สักที ถ้าแปด stack นี่มันจะไวมากนะคุณผู้ชมผมบอกไว้เลยพับ พับแบบไม่มีอีโก้ตายยากไหมไม่รู้ อืม ฟันแบบไม่มีอีโก้ อุ้ม เดินไปสิจ๊ะเดินไป ลงห้องวีทันไหมวะน่าจะทันนะคุณผู้ชม แขวนไปเงียบงำ ไหนอีกวะเอาจริงนะหาไม่เจอนะนี่ปั่นเครื่อง นี่แหละมั้งนะอีกคนนึงก็หายตัวไปเลยอะนะคุณผู้ชม วิ่งไปได้ เออน่าจะเป็นเกวนตินเพราะมีเลือดไหล กลับดีครับท่านผู้ชม เราต้องรีบซ้ำนะ นี่ไงเจอละเจอตัวอาดัมแล้วเช็ด นี่ก็ถือว่าเริ่มไวขึ้นละ Save the bridge นี่ ฟัน อันนี้อันนี้โอ้โหไม่วนกันสักคนเลยเอาจริง วิ่งไม่ถึงจบเลย อุ้ยเสร็จแล้วเหรอวะคืนนั้นปั่นไวกันจังวะ เสร็จ อุ้มด่วนๆ น่าจะมาปั่นเครื่องนี้ต่อนะท่านผู้ชมผมว่า แขวน โอ้ไปเครื่องนู้นเลยเฟดไปดีกว่า เฟดไปอย่างชิวๆ นี่บล็อกเลยมา ซ้ำนะเหยื่อยังไม่ต้องซ้ำนะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะเสียของฟรีนะ นี่เช็ดเลือดแบบโคตรไว ข้าม ไป นี่ไลท์เหรอ ไลท์หรือปัดเปียนั่นแหละเออที่ผมเรียกนะ เอาจริงนะส่วนใหญ่เวลาผมเล่นผมไม่ค่อยพูดนะเอาจริงเล่นเกมเนี่ย อืม เอาจริงแบบไอ้เหี้ยคือแบบถ้าถ้าสมมติเล่นเล่นกับเพื่อนนี่ยังพูดนะแต่แต่ถ้าเล่นคนเดียวนี่แม่งไม่ค่อยพูดเลย อือฮึฮึฮึ อืม ฮิวกันแล้วเหรอวะ น่าจะฮิวกันต่อ ไม่วะ อยู่ทางขวานู่น ซ้ำให้ให้ตายก่อนสักคนหนึ่ง อยู่เครื่องนั้นนะ ที่ผมเห็นนะอดัม เฟดไปเลย หนึ่งทีไป มาแบบไม่ทันตั้งตัว แขวนไปอีกรอบ หนึ่งทีไปเฉยๆ เออ ไปทางไหน ทางขวา อ๋อ โอเค เห็นแล้ว ดึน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  ถือไม้ก่อนดีกว่าวะ เดี๋ยวแม่งมาใช้ฟรี คือตอนเนี้ยแต้ม แต้มไอของเควนตินเนี่ย น่าจะเควนตินนะ ผมเดานะ ตัวละคร นี่เห็นละ ซ้ำคนนี้ตายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องไปซ้ำเควนตินก่อนนะ ไม่มองหลังด้วยคนเนี้ย ไม่ยึกยักเลยนะ จริงคนเนี้ย สิบสองไป หนึ่งทีไป สวย อุ้ม สวย แล้วน่าจะปั่นไฟกันต่อเลยนะท่านผู้ชม เราต้องไปซ้ำเควนติน จริงด้วย ฮิวกันเลย ฮิวเสร็จแล้วด้วย น่าจะปั่นไฟคืนนั้น เดี๋ยวเราเดินมาสักตรงนี้ แล้วก็เฟดเลยดีกว่าท่านผู้ชม เพื่อความเนียน เฟดไป เฟดไป เฮ้ย หมดก่อนเหรอวะ จริงนะเมื่อกี้เห็นนะ แล้วคือเควนตินแม่งใส่เสื้อดำมาด้วย ใส่ไม่ได้ออกดำอะ ออกน้ำตาล แต่คือมันเนียนไงท่านผู้ชม นี่ไงปั่นต่อ อุ้ยไม่ถึง ปามีไม่ถึงจบเลย โอ้แหลก อืมครับ เอ้า เอ้า อะไรอ่ะ อาดัม มาบล็อกเฉย งง แล้ว แล้ว แล้วคือมาบล็อก คือเอา จะมาเสีย save จะมาให้ save the best เหรอ ก็เรียบดี อืมไปทางนู้นแล้วเหรอไม่ได้ยินเสียงปิดเสียงด้วยนะตอนตอนเล่นเนี่ย อืมแหลกว่ะ ไม่ทันต้องก้าวไปทางนี้ โอ้แหละ ไปตรงนู้นต่อเลยคุณผู้ชม น่าจะปั่นต่อนะเควนตินนะผมว่า จริงด้วยปั่นต่องั้นก็ชิวๆเก็บเควนตินก่อนก็ได้เพราะเควนตินเหมือนจะโดนขวานไปแค่เฟสเดียวนะถ้าจะไม่ผิด อุ้ยเอาเอาเอาอยู่ดีๆก็อยากตีเฉย หนึ่งทีไป Save the best ถือว่าแบบขั้นขั้นเออแบบถ้าเก็บครบแปดโทเค็นแล้วไปตี อะไรวะตีคนที่เป็นขายมุมก็ไม่เสียหายนะเอาจริง Right เป็นจุกเด็กย่อมๆเลยอะตอนนี้เอาจริงนะ ครับ แหลกด้วยโอ้แหลก อุ้ยตีไม่ตีตีไม่ทะลุอ่ะ ตึงอยู่นะเกมเนี้ย ครับ ไม่พับโอ้ยโดนจนได้ ต้องพังว่ะท่านผู้ชม โอเคตะไคร่ขึ้นละ สวยจบ easy บอ โอ้ยตึงเกินตอนนี้ท่านผู้ชม ตรงนี้แขวนตรงนี้ก็ได้ แขวนไปหนึ่งทีไปชิวๆ เพื่อนอยู่ตรงนู้น เฟยไปหาทันทีทันใด งั้นเย็นแงนงั้นงั้นเลย มาแล้วจ้า อยู่ตรงนี้ไม่ละจ้า ไม่คานไปไหนด้วยจ้า ก็อุ้มลงห้องวีชิวๆฮะท่านผู้ชม อ้าวแขวนไปหนึ่งทีท่านผู้ชมเรียบร้อยตายหมด easy boy อืม ตอนนี้หาหลุมก่อนนะท่านผู้ชม หลุมอยู่ไหนวะ ถือแผ่นไม้ด้วย เก็บสี่อะเนาะอืม ดูดิโอ้โหเควนตินถ้าจะไม่ผิดเควนตินอดัม โอ้โห โอ้ชิวๆอ่ะบวกหนึ่งด้วยเออ แรงบวกว่ะ เลเวลก็อัพด้วยดีใจว่ะ เป็นเลเวลสี่สิบสี่นายก็ชื่อ อันนี้แล้วกันตอนอันนี้เอ๊ะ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 ยังไงอันนี้แล้วกัน เออ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกองแก้วเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย